เครื่องอุปโภคบริโภคและสิ่งของจำเป็นจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและองค์กรพัฒนาเอกชนยังคงถูกจัดส่งเพื่อไปช่วยเหลือผู้หนีภัยความไม่สงบชาวเมียนมาซึ่งอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยชั่วคราวจังหวัดแม่ฮ่องสอนหลังจากได้รับผลกระทบจากการสู้รบมาตั้งแต่เดือนสิงหาคมที่ผ่านมา มีรายงานข่าวจากสำนักข่าวแห่งหนึ่งที่อ้างแหล่งข่าวภายในพื้นที่พักพิงโดยระบุว่าผู้หนีภัยได้รับแจ้งให้เดินทางกลับภูมิลำเนาภายในสองสัปดาห์ทั้งที่ยังมีความกังวลจากเหตุโจมตีทางอากาศของทหารเมียนมา ด้านหน่วยเฉพาะกิจสิงหนาถกองกำลังนเรศวรยืนยันว่าทหารและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ได้ดำเนินการผลักดันผู้หนีภัยชาวเมียนมาให้กลับประเทศโดยเป็นการเดินทางกลับภูมิลำเนาด้วยความสมัครใจในสภาวะการที่มีความปลอดภัยเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานเนื่องจากราษฎรกลุ่มนี้ห่วงใยบ้านเรือนทรัพย์สินและพื้นที่การเกษตร และตั้งแต่เดือนสิงหาคมที่ผ่านมาไม่ปรากฏสถานการณ์การสู้รบด้วยกำลังขนาดใหญ่รวมถึงการโจมตีทางอากาศในพื้นที่ส่งผลให้ผู้หนีภัยต้องการเดินทางกลับถิ่นฐานด้วยความสมัครใจรวม ห้าพันเจ็ดร้อยสี่สิบแปด คนและยังคงเหลือในพื้นที่ปลอดภัยชั่วคราวทั้ง ห้า พื้นที่จำนวน สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด คน ส่วนที่จังหวัดกอแลแขวงสกายทางตอนเหนือของประเทศเมียนมาห่างจากชายแดนไทยด้านจังหวัดแม่ฮ่องสอนประมาณ หกร้อย กิโลเมตรกองกำลังปกป้องประชาชนหรือ พี ดี เอฟ บุกเข้ายึดสถานที่ราชการและธนาคารสามารถยึดอาวุธปืนได้เป็นจำนวนมาก นอกจากนี้กองกำลัง พี ดี เอฟ เข้าปฏิบัติการทหารในเมืองมานาเลเนปิดอร์และจังหวัดอื่นๆในอีกหลายพื้นที่ทำให้สถานการณ์สู้รบรุนแรงมากขึ้นค่ะ